สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเดินทางมาอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลานะครับ ที่บ้านคลองกั่วนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่หมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่เราจะข้ามไปในจังหวัดสตูลนะครับ ที่นี่ดินดีน้ำดีอากาศดีแล้วก็ที่สำคัญนะครับ พืชผลที่ปลูกที่นี่เนี่ยก็มีผลผลิตที่ดีกันด้วยนะครับ หลายคนชื่นชอบในเรื่องของกาแฟ แล้วใครจะคิดแล้วครับว่าที่จังหวัดสงขลาของเราก็มีเรื่องของไร่กาแฟที่รสชาติดี แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปที่สวนของเขากันเลยดีกว่านะครับ บรรยากาศดีมากตอนนี้อากาศก็ดี เดี๋ยวจะให้ทีมงานได้แพลนกล้องกันไปเจอแล้วนะครับสำหรับเจ้าของไร่ของเราสุดหล่ออยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ ครับผมแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับผมนพรัตน์มีแก้วนะครับ เป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้แล้วก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟโรบัสต้า สูตรโบราณบ้านคลองกั่วนะครับ
สำหรับกาแฟโรบัสต้าที่นี่คือต้องเป็นพันธุ์นี้เลยถึงจะขึ้นได้ดีที่นี่
ครับผมเป็นพันธุ์โรบัสต้านะครับเนื่องจากว่าโรบัสต้ามันเป็นพันธุ์กาแฟที่เหมาะสมสำหรับภาคใต้
ครับ
ครับแล้วก็ มันก็ โรคอะไรไม่ค่อยมีก็เป็นกาแฟที่ปลูกแล้ว
ครับ
ที่นี่นะครับเนื่องจากว่า
อืม
รสชาติจะอร่อยเนื่องจากว่าเป็นกาแฟหรือว่าไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าผลไม้อื่นที่ปลูกที่คลองกัว
ครับ
เพราะว่ามันได้รับมรสุมสองฝั่งหรือว่าก็เรียกว่า
อืม
ผลผลิตที่ปลูกได้รับผลก็เรียกว่าผลสองหานะครับ
ครับ
แล้วก็ยังอีกอย่างหนึ่งก็ได้รับ มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างเทือกเขาบรรทัดกับเทือกเขาสันกราคีรี
อืม
คือเป็นที่ระหว่างที่ราบลุ่มระหว่างภูเขาครับ
อืมครับก็ทำให้อากาศดีแล้วก็เหมาะกับการในการที่จะปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้า
อากาศดี ครับผม
นะครับสำหรับกาแฟที่นี่เราปลูกเยอะไหมครับ
อ๋อปลูกเยอะครับเฉพาะของผมก็ปลูกประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณ600กว่าต้นแล้วก็มีสมาชิกในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มกาแฟ
ครับ
นี่แหละกาแฟวิสาหกิจชุมชนกาแฟนะครับ
ครับ
ประมาณ42รายนะครับ
ครับในพื้นที่เลย
ครับก็เริ่ม ก็กำลังเริ่มมีผลผลิตอยู่นะครับ
อืม
ครับ
ครับผมกาแฟโรบัสต้านี่คือจากต้นเลย
จากต้นเลยครับ
เดี๋ยวจะให้ทีมงานได้ถ่ายให้ดูนะครับได้เข้ามาเลยนะซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับว่ารูปลักษณ์ของกาแฟเมล็ดกาแฟนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานได้ถ่ายดูนี่คือลักษณะสีแบบนี้คือเก็บได้แล้วเหรอครับเนี่ย
เก็บได้แล้วเขาเรียกว่าเป็นเชอรี่นะครับเชอรี่คือเป็นกาแฟที่มีทั้งลูกทั้งเม็ดสีแดงแล้วก็เหลืองแล้วก็
อ่า
เขียวอมส้ม
ครับ
นะครับเป็นก็เรียกว่าเมล็ดเชอรี่นะครับ
หลังจากที่ใส่เข้าไปนะเก็บมาละ
อย่างนี้นะครับ ครับ
คือ แล้วส่วนสีแดงเข้มๆนี่คือหมายถึงว่ามันแก่แล้วใช่ไหมครับ
แก่แล้วครับสุกเต็มที่นะครับ
อ๋อครับผม
ก็
สีเขียวนี่ก็เก็บได้เหรอครับ
เก็บได้ครับเพราะมันอายุมันได้แล้วครับ
อ๋อ แล้วแบบนี้คือเราต้องพาไปทำอะไรต่อครับอย่างนี้แบบนี้
หลังจากนี้ก็เอาเมล็ดที่เก็บได้สดๆนี้ก็พาไปตากครับไปตากให้แห้งนะครับ
ครับ อืม
เดี๋ยวจะไปมีขั้นตอนการตากครับครับผม
นะครับทีนี้แล้วอย่างที่เก็บมาเนี่ยสีเขียวสีเหลืองเป็นแบบเชอร์รี่อย่างเงี้ย
ครับ
รสชาติมันเหมือนกันไหมครับ
อ๋อ
แก่อ่อนอะไรเงี้ย
เหมือนกันครับเหมือนกันครับครับ
เหมือนกัน
เพราะว่ามันแก่เต็มที่แล้วเหมือนกันนะรสชาติครับ
อ๋อ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่บริเวณของจุดในการตากกาแฟกันนะครับ
ครับครับผมครับ
เอาละครับในช่วงนี้นี่คือผลผลิตหลังจากที่เราได้เก็บเกี่ยวมาจากต้นกาแฟพันธุ์โรบัสต้ากันแล้วนะครับซึ่งในการปลูกนี้แน่นอนว่าความยากง่ายอย่างต้นนี้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อตัวนี้ประมาณ3 ปีครับ
3 ปี
3 ปีนะครับ
นะครับ
มันให้รวดผลผลิตมาครั้งที่สองแล้วครับ
ครับอย่างในการเก็บเนี่ยผลผลิตเนี่ยต่อรอบตั้งแต่มันขึ้นเป็นแบบเมล็ดอ่อนๆจนถึงแบบแก่ในการเก็บได้เนี่ยระยะเวลากี่เดือนครับ
อ๋อประมาณ8 เดือนครับ
8 เดือน
ครับคือมันจะมีผลผลิตปีละครั้งนะครับปีละครั้งแต่ว่าถ้าเริ่มตั้งแต่นับตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับก็ประมาณปีครึ่งนะครับมันจะเริ่ม
อืม ครับ
ปีครึ่งหรือประมาณ10 18 19 เดือน
อืม
มันจะเริ่มผลผลิตครั้งแรกนะครับ
ครับ
ครั้งแรกจะได้ ต่อต้นนะครับประมาณครึ่งกิโลหรือ1 กิโลนะครับปีแรกนะครับ
ครับ ครับปีละ
แต่พอปีที่สองมันจะเริ่มให้ผลผลิตมากขึ้นครับประมาณ2
อืม
กิโลถึง3 กิโลนะครับ
ครับผมแล้วต้นกาแฟเนี่ยเขามีอายุกี่ปีอะครับ
ครับ ต้นกาแฟนี่ก็มีอายุ ถ้าเท่ากับยางเพราะว่าพอมันเริ่มแก่ครับเราก็สามารถที่ทำสาวได้ครับ
อืม
การทำสาวก็
คือ
คือตัดต้นแก่ออกแล้วมันจะแตกใหม่ขึ้นมาแล้วก็มันจะเป็นลูกเลยนะครับครับครับ
อ๋อก็คือสามารถที่จะอยู่ได้นานเลย
อยู่ได้ตลอดครับอยู่ได้นานเลยครับอยู่ได้ตลอดเลยครับอยู่ได้ตลอด
ครับก็คือปลูกครั้งเดียวสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้แบบระยะยาว
ระยะยาวเลยครับ
แน่นอนนะครับว่าในการปลูกพืชต่างๆเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของศัตรูของมันด้วยเช่นเดียวกัน
อ๋อครับครับครับ ศัตรูของโรบัสต้าถ้ามีก็เป็นจำพวกไอเขาเรียกว่าตัวหนอนไชลำต้นนะครับ
ครับ
ครับวิธีแก้ก็ใช้ไอ ยาน้ำยาเส้นยาสูบบ้านเราครับ
ยาสูบแต่ว่าก่อนที่เราจะไปใช้ยาสูบนี่คือมันจะมาทำอะไรกับต้นกาแฟครับไอ้หนอนเนี่ย
อ๋อหนอนตัวนี้มันจะมาเจาะที่ลำต้นใช้ลำไส้ครับต้นนี้ก็ลักษณะอย่างนี้ครับนะ
เดี๋ยวนะครับ
มาดูหนะครับ ลักษณะที่ว่าใช้ลำไส้ตัวนี้คือพอใช้ปั๊บนี่ มันจะหักนะครับ
ครับ
มันจะมีรูหักก็มันจะแตกกิ่งใหม่ออกมาเหมือนตอนนี้มันจะแตกกิ่งใหม่ออกมาแทนนะครับ
อืม อืม
ครับ
มันจะรักษาตัวเองได้ไหมครับหรือว่าเราต้องใช้วิธีการในการช่วย
เหมือน ใช้ในการช่วยนะครับเพราะมันจะมีรูด้านล่างนะครับมีรูแล้วก็เราก็ใช้
อ่า ยาเส้น
ไซลิงนะครับไซลิง
ไซลิงครับ
ดูดน้ำยาเส้นเข้ามาแล้วก็ฉีดอัดเข้าไปที่รูที่ลำต้นนะครับ
อ่า ครับ ครับ
ครับมันจะช่วยได้ครับ
อ๋อมันก็คือทำให้หนอนที่อยู่ข้างในตาย
ครับ ครับครับครับ
ก็คือเราต้องแก้เป็นจุดๆไป
ครับผม
อ่า
อ่า
เราจะสังเกตอาการวิธีหมายถึงว่าต้นเนี้ยเริ่มจะมีหนอนเนี่ยมาทำลายแล้วต้องดูจากอะไรครับ
ดูจากลักษณะใบนะครับนี่เมื่อก่อนก็ถ้าปกติใบจะเขียวอย่างนี้นะครับแต่
ครับ ครับ
ลำต้นที่โดนหนอนชัยใบมันลักษณะจะเหลือง
อืม
คือเหมือนกับว่ามัน มาแย่งน้ำเลี้ยงอ่ะมันเจาะนี่คือจะทำให้ระบบการ
ครับ
ท่อส่งอาหารมันเสื่อมสภาพไปครับมันจะ
อืม อ๋อแล้ว ครับแล้วอย่างนอกจากว่าศัตรูพืชที่เป็นสัตว์แล้วเนี่ยอย่างสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนไหมครับ
สภาพอากาศก็ มีบ้างแต่ไม่เยอะครับครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้ามีก็เป็นเฉพาะกาแฟอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นอาราบิก้านะครับ
อืม ครับ
ถ้ามาปลูกทางด้านภาคใต้เราเนี่ยครับมันจะไม่เหมาะเนื่องจากว่าอุณหภูมิเนื่องจากอุณหภูมิหรือว่า
อ๋อ ครับครับ
เกี่ยวกับความชื้นอะไรอย่างนั้นครับครับ
อืม ครับผมแล้วอย่างเงี้ยในเรื่องของปุ๋ยเราต้องใส่ยังไงบ้างครับ
อ๋อปุ๋ยถ้าคือของผมนี่มันเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับครับครับได้รับอินทรีย์นี่ปีที่สองครับ
ครับ
ก็ผมใช้เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักก็เป็นปุ๋ยหมักแห้งหรือว่าเป็นปุ๋ยที่ทางที่เขาเรียกทั่วไปเป็นปุ๋ยสามปอหรือปุ๋ยอยู่แล้วเรียกปรับปรุงปรับเปลี่ยน
อืม ครับ
ครับ แล้วก็ วัสดุที่การใช้ก็มีพวกขี้วัวนะครับขี้วัวแกลบดำ แล้วก็ขี้ไก่แกลบ ไซโคโนมาเป็นเชื้อรานะครับแล้วก็
อืม
ตัวที่ว่ากำจัดแมลงก็เป็น เวตาเลเซียมหรือว่าไอเวตามีเดียอีกตัวนะครับ
อืม
แล้วก็กลูโคส น้ำตาลผงกลูโคสครับกลูโคสแล้วก็มีรำละเอียดนะครับแล้วก็ผสมน้ำ20 ลิตรครับผสมเข้าด้วยกัน
อืม คือการใช้การฉีด
ใช้
พ่นฉีดพ่นหรือว่า
ถ้าใช้ฉีดพ่นนี่ต้องใช้ ไอพวกไอ เขาเรียกว่าสกัดลูกสะเดาครับมาฉีดในการไล่แมลงนะครับครับ
อา ครับ แต่ว่าที่บอกมาเมื่อกี้ตอนช่วงต้นก็คือปุ๋ยนี่คือเอาไปใส่ที
นี่ปุ๋ย เป็นปุ๋ยคือใส่บริเวณโคนต้นครับโคนต้น
่บริเวณโดยโคนต้นอา
ระยะก็ห่างจากลำต้นก็ประมาณถ้าเป็นกาแฟก็ประมาณนี้ทรงพุ่มนะครับทรงพุ่มใส่รอบๆครับ
อา ครับ
ถ้าระยะกาแฟอายุประมาณ2 ปีกว่าๆก็ประมาณ2 กิโล
ครับ
ถึง2 กิโลครึ่ง
เราควรปลูกกาแฟเนี่ยเว้นระยะห่างกันต่อต้นต่อต้นเนี่ยใช้
กาแฟ
กี่เมตรครับผม
ระยะห่างต่อต้น3 คูณ 3นะครับ
ครับ
3 คูณ 3 เมตร1 ไร่ก็ได้ประมาณ170ต้น1 ไร่นะครับต่อ1ไร่
อืม นะครับอันนี้ก็สามารถจะคูณ
เป็นเชิงเดียวครับ
ตามจำนวนในแต่ว่าเป็นเชิงเดี่ยว
ครับ เป็นเชิงเดียว
อ๋อ
แต่ถ้าปลูกผสมผสานอย่างนี้ก็เหมือนกับผมก็เป็น
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นตรงนี้คือเป็นโครงการทฤษฎีใหม่แบบผสมผสานอย่างยั่งยืน
ครับๆอาครับ
มีทั้งสตอส้มกาแฟ
อืม
แล้วก็ เหมือนกับสวนสมรมครับเยอะเยอะแยะหมดครับหลายสิ่ง
มีกล้วยมีอะไรอย่างงี้ด้วยแต่ว่าถ้าเราปลูกกาแฟอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะให้ผลผลิตที่มากกว่านี้เพราะว่ามันจะไม่มีพืชตัวอื่นไปแย่งธาตุอาหารไป
ครับผม ใช่ ใช่แย่งธาตุอาหารครับผมใช่ใช่ครับใช่
โอเค เอาละครับตอนนี้เรามาดูกันที่บริเวณของจุดตากเมล็ดกาแฟนะครับซึ่งในการตากนี่คือเราเห็นว่าจะเป็นตู้กระจกแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของ สมัยก่อนชาวบ้านเขาจะใช้วิธีการในการยังไงครับในการตากเมล็ดกาแฟครับ
อ๋อเมื่อก่อนครับเนื่องจากว่าตากที่พื้นมันเป็นใช้แบบ
อืม
ปูเสื่อตากแบบพื้นเวลาแล้วมันจะมีปัญหาเยอะเนื่องจากว่าตัวไฟฝนบ้างอะไรบ้างอะไร พวกไก่บ้าง
อืม
ฝุ่นบ้างอะไรบ้างมันเยอะครับเล
ครับ ใช้
ยมาใช้ตู้แบบตู้แบบนี้ครับ
รูปแบบใหม่ ครับผม
เป็นตู้กระจกครับคือ
อืม
อุณหภูมิก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่โดนฝนด้วยนะครับ
อืม ครับ อ๋อนี่คือตากไว้อย่างนี้
ครับ
ก็คือข้างในก็จะมีการเก็บความร้อนนี่คือ
ครับ
เขาได้บอกไหมครับว่าข้างในมันอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับในการตาก อยู่ที่ประมาณ ในการตากคือจนกว่ามันจะแห้ง ใช่ไหมครับในการตากนะก็จนกว่าแบบว่า มันจะแห้งเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย เราต้องใช้จากที่เป็นสีแดงๆอย่างเงี้ย
ครับจากเป็นสีแดง
แล้วก็ตากอย่างเงี้ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ใช้เวลาประมาณ ถ้าเราตากแบบเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับที่ว่าแบบชาวบ้านเมื่อก่อนทำก็ประมาณ2 วัน
อืม
แล้วก็แต่แบบนี้ก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
อืม 2 ชั่วโมงเป็นแบบนี้เลย
อ่า อ่าครับ
อ๋อ
ความร้อน มันความร้อนมันคือคล้ายคล้ายกับเกือบ100 องศาทีแล้วครับ
ครับครับคือก่อน
คือ
เราเก็บมาเนี่ยเราไม่ต้องล้างก่อน
ต้องถ้าว่าเราต้อง ไม่ต้องล้างก่อนก็ได้ครับแต่ถ้ามันตอนนี้ครับต้อง
อืม
เขาใช้แบบวิธีที่ว่าไป เอามาแช่น้ำนะครับ
อืม
แช่น้ำ แล้วก็เอาที่เมล็ดที่ลอยออก
อืม
นะครับเหลือที่เอาจมพาไปก็ไปแช่น้ำประมาณ2
อืม
คืนแล้วก็เปลือก มันจะกระเทาะออกเปลือกมันจะหลุดออก
อืม ครับครับ
เหลือเราก็พาไป คั่วได้เลยครับไม่ต้องผ่านการก็เรียกว่าการสีหรือว่าการที่ทำให้ไอ้เปลือกมันออกจาก
อ๋อครับ อ๋อแต่แบบนี้ครับแบบนี้ถ้าเกิดอย่างนี้
นะครับ ถ้าอย่างนี้ครับถ้าเกิดเราตากนี้ครับถ้าเกิดเราว่าจะ
อ่า
เราจะเอาไปตำนะครับเพื่อเป็นการสีนะ
ครับ ครับ
เราสังเกตได้จากว่าเราเอาจับเมล็ดมาดูนะครับ
อ่า
แล้วก็ มาสั่นดูแล้วก็มาเขย่าดู
มาสั่นดู ถ้ามันคลอนคลอนอ่า
มันจะมีเสียงดังถ้ามันคลอนคลอนคือจะได้ว่าโอเคครับพาไปตำได้เลย
อ่า แล้วเราจะปอกไงอะครับปอกเปลือก
เดี๋ยวจะมีวิธีการปอกแบบโบราณนะครับ
อ่า
ใช้เขาเรียกว่าใช้ครก
อ่า
โบราณแล้วก็ตำ
อ่า โอเค
เดี๋ยวจะตำให้ดูครับ
อ่าไปดู
ขั้นแรกครับต้องเอาใบกล้วยแห้งนะครับมาใส่รองก้นก่อนนะครับเพื่อจะตอนที่เราตำป้องกันการกระเด็นนะครับมันเป็นการกระเด็น
ครับ อืม
ตอนแรกก็ตำแบบค่อยๆก่อนครับตำไปค่อยๆก่อนแล้วก็พอเมล็ดมันจะเริ่มแยกเปลือกแยกออกจากเมล็ดครับเราก็เพิ่มความแรงลงไปได้ครับ
ตำจนกว่า
ตำจนกว่าจะออกเป็นเปลือกกระเทาะออกจาก เหลือแต่เมล็ดล้วนๆครับ
อืม
ก็พยายามใช้ไอ้เขาเรียกว่าตะหลิวนะครับคนให้ทั่วนะครับ ใช้เวลาในการคั่วประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ
อืม
2 ชั่วโมง ให้ออกมาลักษณะ ของที่ว่า คั่วแล้วเมื่อกี้เอา
ดำๆนะฮะในกระป๋องนะครับ
จะออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ
อืม
ถ้าดำเกินเนี่ยมันคือมันจะไหม้เป็นสุกเกินไป
นี่คือคั่ว2 ชั่วโมงเหรอครับ
ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
อ๋อ
คั่วมือครับ2 ชั่วโมง
ครับ
แต่ต่อไปนี่ผม
จนกว่าจะได้กลิ่นนะครับ
จนกว่าจะได้กลิ่นหอมนะครับมันจะไปตามลมเลยประมาณ2 กิโลยังได้กลิ่นอยู่เลยครับ
อื มครับ อ๋อก็คือหลังจากที่คั่วจนได้ที่เราสามารถจะเอามาวางไว้จนมันหายร้อนแล้วก็สามารถจะบรรจุขายได้เลยไหมครับ
ให้มันเย็นตั้ง ได้เลยครับเป็นกาแฟเขาเรียกว่ากาแฟดำหรือว่ากาแฟสดนะครับ
อ๋อ อ๋อแบบนี้เราจะต้องมีการแบบว่าใส่สารอะไรไหมครับในการป้องกันราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีครับไม่ต้องใส่ครับ ไม่
อืม
มีสารอะไรต่างๆเลยครับ
ครับ ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับเราเคยส่งกาแฟเราเข้าประกวดบ้างไหมครับ
มีไป ออกบูธต่างๆนะครับไปออกบูธเพราะว่าไม่ได้ส่งเข้าประกวดมันผลผลิตยังไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็
อืม
ลูกค้าก็ เยอะ เรียกว่า ทำไม่ทันนะครับ
ครับ
ผลิตไม่ทันให้กับลูกค้าก็เลย มันอยู่ในระยะที่เริ่มต้นด้วยนะครับเป็นยังเครื่องไม้เครื่องมืออะไรยังไม่พร้อมนะครับ
ครับ ครับ
ทำแบบอย่างแบบนี่คั่วกับมือแบบโบราณ
กันเองบ้านๆกันก่อนในช่วงนี้
แบบ แบบบ้านๆไปก่อนครับในช่วงนี้ครับ
ครับ แล้วตอนนี้การรับรู้ของคนทั่วไปว่าการมีอยู่ของกาแฟ โรบัสต้าที่บ้านเขากั่วนี่เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อตอนนี้ก็ มันสามารถที่จะอยู่ดูใน YouTube ได้หรือว่า ถ้าเปิด มีร้านขายประจำอยู่ที่แยกคูหาเป็น ปั๊มปตท
อืม
ที่ปตทเก่า
ชื่อว่า
เป็นเซเว่นแล้วก็ไปเซเว่นเขาก็เลิกไป ธุรกิจเซเว่นเลิกไปอยู่อีกปั๊มหนึ่งแล้วก็เป็น
อ๋อ
เซเว่นคล้ายๆว่าเขา
เป็นที่เดิมของเซเว่นแล้วก็มาเปิดเป็นร้านกาแฟชื่อว่าร้าน
เป็นที่เดิมของเซเว่นแต่ เราก็ไปเช่าอยู่ก็เปิดเป็นร้านกาแฟเป็นกาแฟโบราณครับครับ
ครับ อ๋อครับ
ครับแล้วก็เป็นตั้งเป็นจุดศูนย์เกี่ยวกับส่งเสริมการปลูกแล้วก็รับผลผลิตของกาแฟด้วยครับครับ
อ่า ครับผมทีนี้นะ
กาแฟโรบัสต้าคลองกั่ว
กาแฟ โรบัสต้าคลองกั่ว
ร้อยจัง
ร้อยจังหู้